สวัสดีครับ วันนี้ขอนำทุกท่านมาเยี่ยมชมกิจกรรมดีๆของโรงเรียนบ้านนาคูพัฒนา กรป.กลางอุปถัมภ์ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข จะเป็นอะไรนั้นขอเชิญทุกท่านไปเยี่ยมชมมาพบกันได้เลยครับ
ทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับ แยกสอง สามสี่
เรามาดูบรรยากาศการฝึกซ้อมของลูกๆนักเรียนนะครับ กิจกรรมนี้ก็คือเป็นการฝึกทักษะการเคลื่อนที่นะครับ ซึ่งจะเสริมสร้างกล้ามเนื้อและก็ความแข็งแกร่งของร่างกายนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็คือการฝึก ซ้อมเป้านะครับ เพื่อ เพิ่ม ความแม่นยำในการต่อสู้ และก็ความหนักความเร็วความแข็งแกร่ง ของ การต่อสู้นะครับ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชม การ แข่งขัน นะครับ การต่อสู้การแข่งขันนะครับ Bersedia.
เยี่ยม ด้วย
และนี่คือความภาคภูมิใจ ผลงานรางวัลที่เกิดขึ้น ในการที่พวกเราได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬา ปันจักสีลัตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญทองชนะเลิศการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ เหรียญทองชนะเลิศการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติเหรียญทองชนะเลิศการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ แล้วก็เหรียญทองชนะเลิศการแข่งขันกีฬา ปันจักสีลัตยุวชนเยาวชน ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ น้องแป้งคนเก่งของเรานะครับ นอกจาก เล่นกีฬาแล้ว มีสุขภาพที่ แข็งแรงแล้วก็มีความสุขในการเล่นกีฬาแล้วเรายังมีรายได้อื่นที่ เพิ่มขึ้นจากการเล่นกีฬาชนิดนี้ขึ้นมาอีกด้วยนะครับ
ค่ะรายได้หลักๆก็จะมาจากกองทุนของกีฬาค่ะแล้วก็มีเงินทุนของกีฬาการกีฬาแห่งชาติค่ะรวมทั้งหมดปีละ 52,000 บาทเอ้ย 52,000 บาท
ครับ นอกจากผลงานรางวัลและ ชื่อเสียงที่เกิดขึ้นนะครับ ยังทำให้มีสุขภาพที่แข็งแรง และก็มีความสุขในการเรียนนะครับ ในความสุขในการดำเนินชีวิตนะครับ ต้องขอขอบคุณนโยบายเรียนดีมีความสุขที่ทำให้พวกเราทุกคนได้มีโอกาสได้แสดงศักยภาพของพวกเราทุกคนนะครับ
และนี่คือผลงานของพวกเรา ร่วมให้กำลังใจพวกเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬา เยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 40 ฉลามขาวเกม ณ จังหวัดชลบุรี 3 4 ปันจักสีลัตนาคูพัฒนา เรียนดี มีความสุข
เรียนดี มีความสุข เรียนรู้สนุกร่วมยุคสมัย สามัคคีร่วมแรงร่วมใจ จับมือกันไว้ แล้วไปด้วยกัน ภูมิใจตนเราคนกระทรวงศึกษา